ดูแพนด้าดิ มันมาขโมยซีนอะ มาขโมยซีนชิบะดูสิ อะไรเนี่ย เดินไปเดินมาเนี่ย หืม แพนด้า หาอะไรเหรอ มาดูนกมะนาวนี่เลย <laughs> วันนี้ซูชิขอเปรี้ยวสักวันนะ ซูชิขอเปรี้ยวสักวันนะคะ ชิบะไปกินกับน้องปะ ไปเร็ว ไปกินกับน้องปะ มาดูซิว่าจะกินมะนาวได้ไหม นอกจากจะชอบกินเผ็ดแล้วยังชอบ เปรี้ยวอีกนะ กินสมุนไพรไล่โควิดเหรอ อืม ได้ไหม ได้ไหม อ่ะ เอาใจช่วยนะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ <laughs> ขอให้ได้ ขอให้โดน ชิบะมันหนีเที่ยวแล้วอะ ตัวเองยังอยู่กับมะนาวลูกนี้อยู่เลยอะ ชิบะมาช่วยน้องหน่อยเร็ว ทำอะไรอะ ดูซิน้องมีความพยายามแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปดูชิบะก่อนนะว่าทำอะไรอยู่นะ เดี๋ยวไปถ่ายชิบะก่อนแป๊บนึงนะ ชิบะอยู่นี่ ดูซิ เป็นนกอนามัยนี่เนี่ย พกแมสด้วย <laughs> ทำไมเหรอ ใส่ใจสุขภาพเหรอ ไปช่วยน้องแกะมะนาวหน่อยปะ ไปเร็ว น้อง น้องเขาอยากเปรี้ยวสักวันวันนี้ สนุกไหมเนี่ย สนุกไหม หืม สนุกไหม เป็นไรขนร่วงขนหล่นเนี่ย กัดกันใช่ไหม เล่นกันแรงอีกใช่ไหม บ้าไปหาน้องไปเร็ว ลงมา ลงมาเร็ว ตรงนี้ไม่สนุกหรอกเร็ว เร็วลงมา ชิบะมาแล้ว เอ้า แล้วซูชิหายไปอีกละ อ่ะ กัดต่อเลย กัดต่อเลยนะ เป็นไง อร่อยไหม เปรี้ยวไหม?